อำเภอบ้านไผ่จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอเพื่อหารือคัดเลือกหมู่บ้านสินค้าเกษตร และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเกษตรมูลค่าสูงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ได้คัดเลือกหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ บ้านป่าปอพัฒนา หมู่ที่ สิบ ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สินค้าเกษตรที่คัดเลือก คือมะม่วง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เกษตรมูลค่าสูง คือนายอนุชาสาตื้อ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชาสาตื้อ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านป่าปอพัฒนาหมู่ที่สิบครับ
ผลผลิตมะม่วงเขียวเสวยผลสด มีกำลังการผลิตอยู่ที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตส่วนใหญ่ส่งออกไปยังประเทศเวียดนาม จากการซื้อขายผ่านโรงรับซื้อในพื้นที่ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบันของกลุ่ม มีปัญหาด้านการจัดการการผลิตเป็นส่วนใหญ่ โดยแนวทางการพัฒนาของกลุ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าและยกระดับรายได้ของเกษตรกรมีดังนี้ หนึ่ง การจัดการดินและปุ๋ยให้เกิดประสิทธิภาพการผลิตสูงสุด สอง การวางแผนการผลิตผลผลิตมูลค่าสูงเกรดพรีเมียม สาม การจัดการโรคและแมลงศัตรูพืชให้มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สี่ การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ในสวนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ ห้า แนวทางการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มรายได้